ฝนให้เรียบร้อยไปเดี๋ยวฝนจะตกไป จะได้กลับบ้านกลับช่องไงแม่จ๋า
ปัญหาแต่ละวันนี่ยุ่งกับมีดนะครับเพราะว่า
ป้าทำอะไร ป้าป้า
ครัวนี่มีดไม่ค่อยมี
ป้าทำ
อ้าวพอดี
พี่ป้าทำอะไร
ฮะ
โอ้นายช่างมาแล้ว
เอาจะมาอย่างพอยัง
อืม
ฮะ จะมาอย่าง
คอนเทนต์คอนเทนต์
ฮะ
มามามารับมีดบอกเพิ่นคอนเทนต์อยู่ เอาว่ามารับมีด
อืม
เพิ่นกำลังลง story เพิ่นอยู่
ป๋าป๋าเป็นอะไรเป็นช่างรับมีดเหรอ
เออเพิ่นสิลงอันนี้เร็วๆป้าน่ะ
เอาเขาห่มก่อนเขาห่มก่อน
รับซ่อมได้ไหม
ทำได้วันสิ
นะ
เว้ย
เฮ็ดได้เบิดวันสิ
ดูถูกกันอีกแล้ว
มา เจ้าเจ้ามาจากจังหวัดใด
นครพนม
นครพนม
อืม
โอ้ยอู้บ่จ้างดอกนครพนม
รอตำรวจปลอมตัวมา
นครพนมก็ต้องไปทางเหนือสิโอ้แม่นทางนครพนมทางไหนวะ
ติด แม่น้ำโขงลูก
ติดแม่น้ำโขง
แม่น้ำไอ้ลูกพญานาค
แซว
อ๋อ
เสียสอง
โอ้แม่นเนาะ
อืม
บ่เจ้ามาเฮ็ดหยังเนี่ย
สอง ถ่ายกันเล่น
เอารับมีดนี่
อ๋ออาชีพรับมีด
คุยกันแล้วไง
แต่ก่อนเป็นช่างเชื่อม
เราเตรียมกันแล้ว
แต่ก่อนไปสร้างเชื่อม
เตรียมเตรียมกันเรียบร้อยแล้ว
อืม
อ๋อนี่มารับมีด
ร้อยตำรวจเอก
อืม
โอ้โห
อันนี้พันปีแล้วเนี่ย
นี่คือ อันนี้นี่อันนี้ไม่ซักเท่าบ่
ลายเสือเนี่ยพันปี ครับเดียวอ่ะ
ไม่พายยางจิ
พอเราขับรถออกปุ๊บ
ไม่เท่าไม้เท้าวิเศษ
จับเมาขับ
เออ
กันหมา
เออไม่แต่กันหมาสามดูสิ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว จัดสถานที่เจ้ามีหินบ่เจ้ามีหินมาบ่
มี
เพี้ยเพี้ยเพี้ยมารับอยู่พี่เพี้ย มารับอยู่พี่
ว่ามึงเอามีดออกมาเพิ่นตกใจแล้วมึง
มารับ ไปรับหินไหน รับหิน
โอ้แฟนเลยรู้หรอ
เออ
เออไปรับหินน่ะไปไปไปป๋า
โอ้
เอาก็รับได้ไง
รับ
เออเราคุยกันแล้วนะคุยกันแล้วนะ
รับได้ แต่
คุย
โอ้ยเพิ่นบ่
ยังไม่
กันแล้วว่ารับได้
ได้รับมีดใหญ่ขนาดนี้ดอกปา
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าป๋าคุยได้อยู่
ตอนนี้มัน
เห็น
ของ
เห็นที่แรกเห็นที่แรกเป็นไง
บาโด
เออ
โอ้
เออ
โหได้ยินปลาโตแล้ว
ของปาวุจินบ่ ตัดคอเลย
เออหวังเฉามัน
เขารับมีดอันแบบพวกกับเขากับหยังเจ้า
เขาก็บอกว่ารับใหญ่ที่สุดใหญ่ใหญ่
เออ โอ้ ใส่เสื้อแมนยูเนี่ย
เอา
อันนี้คือ รับมีดนะครับ เบิ่งว่า มีดตัวนี้เราจะใส่เวลารับโดนมาได้พี่น้อง
โอ้ยนานนะ
นะ
นานเลย
ไม่รู้อ่ะก็จ่ายตังค์กันไปแล้วอ่ะ
โอ้โห ขึ้นแท่นเลยครับตอนนี้
ถามว่ารับได้เมื่อไหร่
อ่ะ
รับได้ไงใหญ่ที่สุดยังไง
เดี๋ยว ขึ้นแท่นประหารเลยครับ
ไม่บอกพี่
ตัดหัวมัน
เออ
โอ้โห ตะเลดใหญ่ด้วยเหรอ
เอาเอาอันนี้แก
เอ้า มันก็ไม่เกินความสามารถของหมอรับมีดหรอก
โอ้โห ฟันคอขาดทีเดียวเลย
อันนี้เขาเรียกว่ามีดอะไรบา
โอ้ยมีด
สแตนเลสหรือว่า
สแตนเลสนี่
เนาะมันคมไหม
ผม
ฮะ
ผม
โอ
โอ้โหโคตรหนักเลยอ่ะ
้ <laughs> ผมว่าผมว่าผมว่าหินหินของป่าที่จะมาฝนมีดเล่มนี้น่าจะหมด <laughs> ฮะ
ว้าว
เอามันต้องลองดิเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำใช่ไหม ไอ้ต้องใส่น้ำน้ำยาอะไรไหม ฮะ
สไลด์
อ๋อต้องใส่สไลด์เหรอ
มันจะไอ้นี้อันนี้ไม่ต้องใส่
อ๋อหมายถึงเคล็ดลับการลับมีดเนี่ยคือ
ถ้าถ้าถ้าเขาทำหมูนะไขมันมันเยอะเนี่ย
สูตร
สไลด์ล้าง
ตาเจ้ารับได้อีหลีบ่เนี่ย
เหรอ เออ
เฮ้ย
ห้อย รับบ่ได้พูดเบิ่งหินเราไปยังเนาะ
มาแล้วหนูนั่งให้กำลังใจมา
เบิ่งหินเราไปยัง
หิน
ผมว่าหินหมดก้อนพอดี <laughs>
ไม่หมดหรอก
หินเบิดก่อนพอดีเลยอะตา
เออ สุโอ้นี่เรามี
หินกากเพชร
ที่รองรับเอาหินหินพิเศษ
อย่างดี
หินพิเศษ
อืม เจ้าจะตั้งนั่งบ่เนี่ย ตัวจะแล้วนี่เจ้า
เอาตั้งแม่โน่นน่ะเอาบ้านหนูหนูเอาให้
อืม บ่นี่นี่นี่
เอาบ้า ให้กินหนูจะตั้ง
ต้องนั่งตรงนี้
เอาบ้าเนี่ย
บ่ตั้งมันมันสูงคือเก่าล่ะ
คุณอ่ะ
เอาแบบไหนเอาเอาแบบพิงเนาะ
อันนั้นเขาเรียกว่า อันนั้นเขาเรียกเก้าอี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้
อันนี้วะ
เตี้ยขนาด
เนี่ยจะนั่งเอ้าอันนี้ อันนี้ใช้น้ำยา
อันนั้นนี่ยังไงหนาว
ใช้น้ำยาคนเดียว
<laughs> เดี๋ยวอันนี้ยังนี่เอเอเป็กเนี่ยบอก
โอ้ยน้ำ
กายมีหอดเป็กเนี่ย
มันนั้นมาเอาน้ำมันพืชเพราะว่า
เป็กว่ะ
ก้อนฝนมีต้องใส่น้ำมันพืชเพราะว่า
อืม
ผมต้องเติมน้ำมันคนก่อนตัวเนี่ย
เป๊ปซี่พร้อมเลยื
อ ม
น้ำมันพืช
โอ้สมุนไพรเต็มกระเป๋าเลยวะ ฮะ อ่าตัว
โอ้ข้าวเหนียว
หมากผู้บุรี
เขา มีหอดข้าวเหนียว
มีหอดกระเทียมหมดแล้วเนาะ
มีหอดกระเทียมหอดข้าวเหนียวอ่ะ
โอ้ยเจ้าไป ลงหนองสานี่เจ้านี่พิเศษกว่าหมู่ด้วยน่ะ
เอาตั้งมานี่เอาเอาอี้บ่ตา
เก้าอี้เตี้ย
อ๋อแล้วฝนนะแล้วฝนถ่ายอยู่เจ้าของไม่นะ
เออ เออ
หนูเอาเก้าอี้ให้
เฮ้ยใส่งานอยู่นี่
เออ
เฮ้ย
โอ้ขัดไปหนองปลานี่
หามึงเอ้ย
เอากระเป๋าเรานี่บ่พลาดเด้น่ะ
เตะแขวรุดว่ามันนี่บักกันนี่เออ
อืม
มีทั้งส้มมีทั้ง
กูรับได้ไปรับเอาเองไป
บักซีดา
บักซีดา
โอ้ย
อู้เหนืออู้เหนือบักฝรั่ง
ตั้งเว้ยมีดผมไงมา
โอ้ย มักซีดา
บักซีดา
บอกสีดา บอกสีดา
บ่แม่นบักเขือเทศบ่
ตาบอกสีดาบ่
ฮะ
อืม
เป็นยังไงอ่ะ
โอแกดื่มเพิ่มพลังนะฮะก่อนจะฝนมีดเล่มนี้นะครับผมว่าหินน่าจะหมดนะฮะ
แมนน่าจะเบิดเป็ก
อืมเพราะสั่งกันนอน
เอาขอโทษ
บ่สั่งกันนอนพับซี่หินแหละบางบางช่องแล้ว
อืม
เอา ประหารท่านเปาโอ้ <laughs> เดี๋ยวครับความยาวครับ
ความยาวเท่าใดนี่มีดนี่แหม่
เออ เออ
โอ้
เออ
สองฟุตพุ่นอ่ะ
เออ
สอง
หกสิบเซน
ระวังมันตกสักตีนเด้อ ว่า
หึ
แบบนี้นั่งฝนไม่ได้มันต้องยืน ต้องเช็ดไหมเนี่ย
ลองลองเลย
ฮะ
ลองเนี่ย
เออเออ
ใส่น้ำมันลงไปหน่อย
เออเออ ก็เป็นเป็นเทคนิคนะครับ ของของแกนะครับ
หลุดบ่ได้วะ
ผมว่ากล้ามน่าจะขึ้นนะครับ
ก็ สุดยอด
เออเอาลองดู
รีบรับเรื่องตาคอยสิเบิ่งว่าเจ้ารับได้ปานใด
ฝนมีดซ้ำเลยไหมแล้ว มีดเหลี่ยมใหญ่ปะนี่เนาะ อืม
ไปฟันยาวว่าโดน
เดี๋ยวเจ้ารับปั๊บข่อยก็สิไปฟันคอมันปั๊บไง
<laughs> เออ แก๊ส เอาน้ำก็บ่ใส่ น้ำมันพืชบ่ อ่ะ
ตาพักอยู่ไสเนี่ย
อ๋อนี่ไงอ๋อแกพกน้ำ สูตรของแก
เอาเสียที่นี่แล้วนะ
บางทีมันมีน้ำก็
เห็นป่ะ โอ้ย
ต้องเอาน้ำกินนี่แหละ
เออเออเออ เอา
มา
เอาลองทำท่าดูหน่อย
ด่ากว่าอีก
ดูขั้นตอนครับ นี่คือ
เอามาด่ามามาด่า
แกเป็นช่างลับมีดมืออาชีพนะครับ
มา เออ
อ๋อ เทน้ำใส่ผ้า
ยัง มา
อ๋อ พอมันแห้งก็ค่อยบิดน้ำ อ๋อ ต้องใส่น้ำมันครับ
เอามาเตะตัวมา
ต้องใส่น้ำมันนะครับ
มาแม่
นี่ ประหารคอขาดแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs> เริ่มเบลอเลย ฟันชับเดี๋ยวคอขาดไป
เออ
โอ้
แท่งตัวน่ะมีดน่ะแหลมน่ะก็มีมาเอามา
คนสกลนครนะครับ
แท่งโหลดมาใจมาแท่งโหลดมา
นครพนม
นครพนมห่างเลย บัดใดมันนครพนม
เล่นโต๊ะกันตรงแก้มมา
อืม
เรณูนคร
ไม่มา
เรณูนคร ที่นี้ช่างมีมนต์ขลัง
ช่อง มนทาง ได้พบนวลนาง
ได้พบนวลนาง ดังเหมือนต้องลมแน่นิ่ง <laughs>
คนเรนูเนี่ยสวยนะ
แมน
เออเออ
หนูอยากเป็นคนเล่นลู่อีหลี
ขาว
เออ
ใส่ผ้าไหม
ค่ะ
เออ
ถ้าใส่กางเกงสั้นๆเสื้อเอวลอยเนี่ย
ตาตาให้ไปตาให้ไป
เออ
โดนด่าแน่นอน
ดูดูท่าฝนหน่อยครับ
ค่ะตาตาเบิ้งหนูสิเบิ้งตอนฝนน่ะ
อืม
น้องนุ่งสิ้นไหม
เออ
ไว้ผมมวยอย่างนะ
เพราะว่าหิน
ไว้ผมมวยสวยเธอ
เอาอันนี้เป็นผ้าอะไรครับเนี่ย
สวย อ่าน่ะเห็นบ่เออ
อ่ะอันนี้เป็นผ้ายังไง
มามาให้กำลังใจ
นะ
ฮะ
บ่แม่นเอาสมุนไพรมาซอยเด้อ
ไว้ไว้ ซับมือ
<laughs> ฮะ
มือบางทีมันโดนน้ำมันนะกะ
อ๋อ
มันลื่น
อ๋อมันมืน
อ๋อผ้าเช็ดมือ
วัวท้อมีดบอกไงตายแล้วประหารชีวิตผู้ใดนอบัดที่นี่มีดนี่
เอาละ โอ้โห ว่ามันเลื่อยไหม <laughs> จวด
แน่นอนเลยอะธานิน
จวดโอ้ ว่าธรรมดาตัวเนี่ย อ๋อ ตั้งแต่ผลมาเคยเจอเล่มใหญ่ขนาดนี้ไหมป๋า
เจ้าเคยเห็นเล่มใหญ่บ่ป๋า
โอ้ ย่างย่าง
ย่างเพิ่งครั้งแรกมันบ่เนี่ย
<laughs>
เห็นมีแต่สเปต้าแบบเออเล็กๆยาวๆ
เออ โอ้
โอ้โห
อันนี้คือ มาจากท่านเปาเลย
ประหาร ประหารชีวิตเลยเปา ตัดคอมัน
<laughs> เออ แกก็เข้าท่านะ รู้จักฝนนี้เออ
แกหากินของแกเนาะ
อืม ครับ นี่คือเป็นสูตรการฝนมีดนะครับ
หินเนี่ย กากเพชรอย่างดีเลยเนี่ย
เออ โอเคครับ คมไม่คมค่อยว่ากันนะครับพี่น้อง เรณูนคร ยังมีช่างฝนมีด
ก็
ในตำนานอยู่นะครับ
ได้
แล้วก็แกบอกว่าเล่มนี้คือใหญ่ที่สุด
โอ้ยเนี่ยฝนมาอีหลีเลย
ตั้งแต่ฝนมา
จะแกไปเก็บขาแล้ว
จะฝนมีดมาจากปีแล้ว
โอ้ยเพิ่งปีสองปีนี่
เอาเจ้าฝนมีดเรียกฝนมาเนี่ย
เจ้าเรียกฝนมาตาฝนมาได้เนี่ยฝนฝน
เสียงมันก้องกังวานเหมือนเรียกฝนเลย อ่าครับพี่น้องก็สนุกสนานเฮฮากันนะครับ ถือว่า แกเป็นอาชีพของแกนะครับ เราก็เป็นอาชีพศิลปินยูทูบเบอร์
ว่า
แล้วก็ถ่ายทำให้พี่น้องได้ดูว่าการฝนมีดเล่มใหญ่ขนาดไหน
<laughs> เป็นจังไหนตี
แล้ววิธีการจับแล้วก็ใส่น้ำยาอะไรก็ ต้องมีสูตรนะครับ แม้นก็ ไม่ได้นะครับ นี่ฮะ โอ้แกจับคล่องเลยเนาะ
โอ้ยแต่ก่อน เป็นช่างเชื่อม
อ่า
ทำเหล็กดัดโอ้เชื่อมทั้งวัน
เออ โอ้โหคุณ
พอสามสี่โมงเลยเท่าแก่เอ๊ะ
สุดยอดสุดยอดครับ นะพี่น้อง
มือสั่นนะเว้ย
เออ
เอาตังค์ไปซื้อมา
ดูแล้วก็จะลืมกด
ขวดหนึ่งเลย
เจ๊ดูดิ
ติดตามนะครับ ช่องธานินกาแฟสะเดิดนะครับ
แน่นอนแน่นอน
อ่า กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นอาชีพ
ฝนกับเดี๋ยวเรียกฝนหรือไงนี่ฝนมีดเนี่ย
ฝนมีดที่แท้จริงนะครับ นี่เห็นไหมฮะ โอ้โห ผมว่าหินหมดหดก้อนดีอ่ะ <laughs> เล่มใหญ่เกิน นะครับพี่น้องขอบคุณครับสำหรับรับชมนะครับ สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง
อ่า เอา